ทำไมเออแล้วมันมีคนตั้งข้อสงสัยด้วยว่าเออทำไมจีนตอนนี้เร่งเรื่องเทคโนโลยีเหลือเกินนะครับมาเรื่องโอ้โหหุ่นยนต์เนี่ยคุณไม่ต้องพูดถึงเลยมีบริษัทขายหุ่นยนต์มากมายมหาศาลเลยตอนนี้นะเออก็ขึ้นเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วที่สำคัญก็คือทำไมจีนมุ่งไปสู่ไอ้ หกจี ไอ้ หกจี มันสำคัญยังไงเออแล้วทำไมจีนถึงต้องมุ่งเป้าไปสู่ไอ้ หกจี ให้ได้ เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ลึกๆครับกับอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์ครับอาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับ ก็ตอนนี้จีนกำลัง launch เรื่อง หกจี อย่างจริงจัง เพราะอะไรครับ เพราะ ห้าจี เนี่ยมันเดินทางมาได้ประมาณสักครึ่งทางแล้ว
โอ้ครับ
นะครับ อ่า ห้าจี เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาประมาณสักจริงๆจังก็ประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ เพราะว่าทุกๆสิบปีเนี่ยโลกมันจะเปลี่ยน G ครั้งหนึ่ง อ่าคุณย้อนกลับไปก็จะเห็นละนะครับ ตั้งแต่ สองจี ก็เป็น เทคโนโลยีของ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
สามจี ก็คือเทคโนโลยีสองพัน อ่านะครับ สี่จี ก็คือเทคโนโลยีของปี สองพันสิบ ใช่ไหมฮะอ่าทศวรรษนั้นนะฮะนะครับ แล้วไอ้ ห้าจี เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีของเทคโนโลยีของ สองพันยี่สิบ ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันก็มาถึงครึ่งทางแล้วล่ะนะฉะนั้นจีนเองก็เลย มุ่งสู่ หกจี อย่างจริงจังนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะดูได้อย่างไรครับ ก็ดูได้จากไอการประชุมสองสภาล่าสุดที่เพิ่งจะปิดไปนี่นะฮะ
ครับ
เขาได้พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าใน work report ในรายงานของของอ่าต่อต่อต่อที่ที่ประชุมสภานะครับซึ่งนายกหลี่เฉียงเป็นผู้นำในการ รายงานนี่นะครับเขาได้พูดถึงเลยว่าต่อไปนี้รัฐบาลนะครับ จะร่วมมือกับเอกชน แล้วก็จะมีการทำ funding ให้เงินทุนนะฮะ ในการดำเนินการเพื่อมุ่งสู่ หกจี อย่างรวดเร็วเนี่ยอย่างเต็มที่เรียกว่าเต็มรูปสูบนะครับและนี่เองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็คือการที่หน่วยงานรัฐของจีนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ telecom นี่นะฮะเป็นไงครับ ก็ได้ให้การจดสิทธิบัตรแก่ China Telecom นะซึ่ง China Telecom ก็เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของสี่ telecom ของจีนนะฮะเพราะจีนมันก็จะมี China Mobile ใหญ่สุดใช่ไหมครับลองลองลงมามันก็จะมี China China Telecom China Unicom เหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมครับนะครับอ่าเป็นไงครับ ปรากฏว่า China Telecom เนี่ยเป็นไงฮะ ก็ได้มีการไปจด patent และได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าด้วยสิ่งประดิษฐ์ใหม่หรือว่านวัตกรรมใหม่ของเขานะฮะ ซึ่งแปลมาภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆหน่อยนะครับ ว่า A method for six G based integrated space air ground transmission optimization and uh, topographic mapping คุณช่วยผมแปลหน่อยว่าแปลว่าอะไรครับเป็นภาษาไทยจริงนะฮะนะ
ครับ ครับ
ก็คือการเชื่อมโยงระบบการสื่อสารตั้งแต่นะครับตั้งแต่ระดับอวกาศนะครับ ก็คืออ่าเป็นอ่าเพดานสูงเลยนะครับนะเป็นเป็น
อืมครับ
อ่าเป็น high altitude นะนะครับนะลงมาถึงอะไรครับ ลงมาจนถึงอากาศก็คือเป็น low altitude นะฮะก็คือระดับของไอ้เครื่องบินนี่แหละครับนะอ่าแล้วก็ลงมาถึงอะไรครับ ลงมาถึง ground ถึงพื้นดินนะจนกระทั่งลงไปถึงอะไรครับ ลงไปถึงทะเล
โอ้
นะ ครับฉะนั้นนี่คืออะไรครับก็คือโครงการเชื่อมโยง Space Air Ground and Sea นะครับโปรแกรมนะฮะอ่าซึ่งมันจะสามารถทำได้มากทำได้คล่องตัวก็ภายใต้เทคโนโลยี หก จี นะครับครับฉะนั้นแล้วอันนี้มันก็จะเรียกอีกคำหนึ่งว่าไงครับเรียกว่า Satellite Terrestrial Integration Technology Satellite ก็คือระบบอวกาศ Terrestrial ก็คือระบบระบบที่อยู่บนบนพื้นผิวโลกใช่ไหมครับนะ
ครับ
ว่าจะต้องมีการเชื่อมโยงกันก็คือเรียกว่าเปิดมิติของการสื่อสารเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเน้นย้ำเฉพาะเรื่องของไอ้แอร์นะครับเรื่องของไซเบอร์แล้วก็อะไรต่างๆเป็นหลักเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับหรือว่าไม่ใช่เฉพาะไอ้กรณีของบนผืนดินเช่นไปตั้งไอ้ base station มากๆอ่าเหมือนกับไอ้ยุคอ่าสี่ ห้า จี ที่ผ่านมานะครับนะนะครับเป็นไงครับต่อไปนี้มันจะเป็นยุคของอะไรครับของการเชื่อมเข้าสู่ยุค หก จี นะครับโดยจีนเนี่ยนะครับเปิด เกมรุกอย่างจริงจังเป็นไงครับเขาตั้งเป้าไว้ว่าเป็นไงครับเขาบอกในปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ จะต้องมีการนะครับ เริ่มทำการวิจัยระบบ หก จี นี่นะครับ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ใช้งานอย่างจริงจังจริงเขาวางไอ้เรื่องการวิจัยมานานแล้วล่ะนะแต่ว่าอันเนี้ยแต่ว่าไอ้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยอ่าที่เป็นปีสุดท้ายของไอ้แผนสิบปีของจีนนี่นะครับเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าปีเนี้ยจะเป็นปีที่เขาเป็นปีแล้วเป็นหลักไมล์สำคัญที่จะนำมุ่งสู่ หก จี นะครับ หก จี มันมันมันอ่ามันมีความเหนือกว่า ห้า จี ยังไงครับคุณผู้ชมครับนอกจากว่าเลขมันต่างกันแล้วเนี่ยมันต่างตรงไหนครับ
เออเนื้อไงฮะ ต่างกันตรงไหนครับ
มันก็เร็วกว่าแรงกว่าชัดเจนกว่าประหยัดพลังงานมากกว่าใช่ไหมครับ
โอ้ครับ
นะก็คือนะครับก็คือเอ่อเอ่อเร็วกว่าก็คือ faster ใช่ไหมครับแล้วก็อะไรครับ แล้วก็ stronger ใช่ไหมครับส่งสัญญาณได้แรงกว่าใช่ไหมครับแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็เลี้ยวเอ่อเลี้ยวเอ่อ
อ่าแรง
more real ใช่ไหมครับอ่าเช่นอ่าเช่นทุกวันเนี่ยถ้าคุณใช้ระบบกันเรื่องของรูปภาพเรื่องของไอ้ไอ้อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับอ่าแน่นอนนะครับไอ้เรื่องของคลิปอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
เอไอ ครับ
นะครับเป็นไงครับไอ้เรื่องความชัดเจนความคมชัดของไอ้ระบบต่างๆมันก็จะมีความสำคัญใช่ไหมฮะและข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือมันจะต้องประหยัดพลังงานใช่ไหมครับ
อืม
อ่าอันนี้สำคัญมากเลยเพราะอย่างที่เรารู้ว่าระบบ telecom ไม่ว่าระบบไหนก็ตามเนี่ยระบบ ไอ ที ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ ไอ เนี่ยมันเปลืองพลังงานอย่างมากใช่ไหมครับนะ
ครับกินไฟ
ครับ ฉะนั้นไอ้ DeepSeek มันยังได้ประโยชน์มากเพราะมันมันประหยัดพลังงานมากกว่าไอ้ ChatGPT ไม่รู้กี่เท่าตัวใช่ไหมครับนะ
ครับ
นอกเหนือจากไอ้ไอ้เอ่อเอ่อความเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันในเรื่องอื่นแล้วใช่ไหมครับนะก็เป็นไงครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ไปแล้วพอถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับก็บอกเลยครับ ก็บอกว่าไอ้ระบบการวิจัยมันจะครบถ้วนสมบูรณ์อย่างจริงจังก็คือภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะก็คืออีกไม่เกินสองปีข้างหน้านี้นะครับ
อืม สองปี
แล้วพอมาถึงเป็นไงครับ ไอ้ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเนี่ยในการเอา หก จี มาใช้เนี่ยมันอยู่ที่ขั้นตอนอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ตรงไหนครับ
ก็คือต้องมี spec specification หรือว่า standard
อ๋อ
ก็คือคุณต้องมีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับไงนะฉะนั้นจีนประกาศไว้เลยว่าเขาจะต้องเป็นผู้นำทางด้าน
มาตรฐาน
specification และก็ standard ในเรื่องระบบ หกจี นะครับแล้วเขาก็จะมี standard เข็นออกมานะครับเพื่อเป็นที่ยอมรับของโลกเนี่ยอย่างช้าภายในเดือนมีนาคมของปี สองพันยี่สิบเก้า
อืม
นะครับก็คือจะมี specification และก็ standard ครบถ้วน แล้วเป็นไงครับแล้วภายใน ปี สองพันสามสิบ ก็คืออีก สี่ห้า ปีข้างหน้านี้เป็นไงครับ เขาจะเปิดเกมรุกในเชิงพาณิชย์ก็คือมีทำการทำ commercialization ระบบ หกจี อย่างเต็มที่ นะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว หกจี มันก็มันจะก็จะมีความสำคัญ มากไอ้ หกจี เนี่ยข้อได้เปรียบของมันนอกจากไอ้แล้วเร็วกว่าแรงกว่าชัดเจนกว่าประหยัดพลังงานมากกว่าแล้วเนี่ยมันยังมีข้อได้เปรียบด้านอื่นๆคือด้านไหนครับคุณนุ้ยครับ
ด้านไหนครับด้านไหนครับ
ก็คือครับเขาบอกว่ามัน very low latency
อ๋อ
ก็คือมันรีมันแรงหน่วงที่ต่ำกว่าระบบห้า
ไม่มีหนูอ่า
จีมากๆใช่ไหมครับนะ
ครับ
แล้วก็อะไรครับและไอเนี้ยมันจะสำคัญมากต่อไอไอเรื่องระบบอัตโนมัติทั้งหลายไงระบบ unmanned ทั้งหลายเนี่ยนะโดยเฉพาะยิ่งรถยนต์รถยนต์ไร้คนขับเนี่ยนะฮะ
ครับ รถยนต์ไร้คนขับ
ถ้ามันมี latency สูงๆนี่คุณทำได้ไหมครับเออคุณดูครับ
เราทำได้นะ
หรือแม้แต่เอามาใช้ในวงวงการแพทย์ถ้ามันมี latency มีมีแรงหน่วงมากๆนี่ครับนะกว่าหมออยู่ที่หนึ่งกว่าจะผ่าตัดกว่าสัญญาณไปสู่ปลายทางมันต้องใช้เวลานานเป็นไงครับคนคนไข้อาจจะตายไปก่อนหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับนะ
เราจะผ่าตัด ครับ ครับครับ
นะครับเป็นไงฮะก็บอกเนี่ยเขาบอกเนี่ยจะต้อง much lower latency และอะไรครับ higher speed แล้วก็อะไรครับ
อืม
more bandwidth than ห้า จี
อ๋อ
ไอ้ bandwidth ก็คือไอ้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 นะครับนะ
คลื่นนะ
คลื่นทั้งหลายอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วจีนเนี่ยมีความได้เปรียบในเรื่อง ห้า จี มากกว่าหลายๆชาติในโลกนี้แม้ว่าเป็นชาติพัฒนาแล้วด้วยกันคืออะไรครับ ก็คือว่าไอ้ระบบ ห้า จี มันสามารถใช้เทคโนโลยีร่วมกับ หกจี ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอ้ตรงนี้ตรงนี้ดีนะ
และตอนนี้ จีนนี่นะครับ
เบส station ก็ใช้ได้
เขามี ความโดดเด่นกว่าชาติต่างๆทั่วโลกในเรื่องของระบบ ห้า จี ไงครับคุณผู้ชมครับ
อืม
อ่าเราลองไปช่วยคิดหน่อยเขามีระบบความโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่า ตรงไหนบ้างครับอาจารย์
เขาบอกว่า จนถึง เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบสี่นี่นะฮะ
ครับ
คนจีนที่มีการใช้มือถือระบบ ห้า จี เนี่ยนะครับไม่มากไม่น้อยครับ
เท่าไหร่ครับกี่ล้าน
ทะลุ หนึ่งพัน ล้านราย
โอ้โห
นะครับ ที่ใช้ระบบ ห้า จี นะฮะทะลุ หนึ่งพันล้านรายนะฮะนะครับ
อืมโอ้โหเยอะนะ
นะครับแต่ว่าไอ้ หนึ่งพัน ล้านรายมันแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของไอ้การใช้มือถือทั้งหมดในจีนเอง
โอ้ครับโอ้เยอะ
นะครับเพราะว่าคนหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งเครื่องใช่ไหมครับนะ
อืม อ่าครับใช่
นะครับอย่างนี้ครับแต่ว่าขณะนี้เขามีมือถือระบบ ห้า จี มากที่สุดในโลก นะ
อืม
นะครับกว่าคนกว่าครึ่งประเทศเนี่ยใช้ระบบ ห้า จี เรียบร้อยแล้วและที่มันใช้ได้มากเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเขามีไอ้ เสาส่งสัญญาณเนี่ยมากกว่าชาวบ้านเขาไง คุณจะรู้ไหมครับว่าจนถึงไอ้ปลายปีปีที่แล้วคือเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
กี่เสากี่เสา
มันมีเสาส่งสัญญาณนะครับระบบ ห้าจี ที่เป็นพวก stand alone นะครับไม่ไม่ใช่ประเภทแบบใช้พ่วงนะฮะนะ
ครับ เดี่ยว
ทั้งหมดในกี่เสาครับคุณผู้ชมครับ
กี่เสาครับอาทิตย์
สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเสา
โอ้โห
เฉพาะในเมืองจีน กว่าครึ่งหนึ่งของเสาส่งสัญญาณ ห้าจี นะครับที่มันมีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยนะฮะก็คือเป็นระบบ
ทั่วโลก
stand alone เนี่ยมันอยู่ในประเทศจีนประเทศเดียว นะครับ
อืม
แล้วเป็นไงครับและเฉพาะปีที่แล้วปีเดียวนี่นะครับ มันเพิ่มขึ้นมาปีเดียวเนี่ยแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเสา
อืม
บางบางไปดูแล้วบางประเทศเนี่ยนะครับทั้งประเทศมันยังมีไม่ถึงแปดแสนเลยนะใช่ไหมครับ
ครับ
ประเทศใหญ่ๆขนาดใหญ่เป็นประเทศที่เป็นชาติมหาอำนาจด้วยนะ
ครับ
นะครับไปไล่ดูชาติไหนคุณเดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูนะครับ นะแต่ว่าเฉพาะไอ้ปีที่แล้วปีเดียวเราก็ขึ้นมาแปดแสนกว่าเสานะครับแปดแสนหนึ่งหมื่นกว่าเสานะฮะและนี่เองเป็นไงครับมันก็เลยทำให้เป็นไงครับ
ในสหรัฐอเมริกามี ครับ
ทำให้ นะครับ ระบบของการใช้อินเทอร์เน็ตแบบบรอดแบนด์เนี่ยนะครับการเข้าถึงไอ้บรอดแบนด์ที่ที่มันมีไอ้ port ต่างๆ port นี้ก็คือ port นี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับ access port นี่นะ
ครับ
นะครับ ก็คือไอ้ไอ้อินเทอร์เน็ต broadband access port นะฮะคุณ
ครับ
ช่วยช่วยแปลทีนะ
บอดแบนนะฮะครับโอเคฮะ
นะครับ ก็คือครับมันมีทั้งหมดเนี่ยไม่มากไม่น้อยครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านพอร์ต
โอ้โห
นะครับไอ้ที่เป็นบรอดแบนด์ไอ้อินเทอร์เน็ต
บอดแบน
อินเทอร์เน็ต broadband access port นี่นะฮะ
ครับ ครับครับ
มีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ล้านพอร์ตนะนะครับ
โอ้โหเยอะมากนะฮะ
จนถึง จนถึงสิ้นสิ้นเดือนของพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
และเฉพาะไอ้ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยมันเพิ่ม
ของเรามียังไม่ถึงสิบเลยนะ
มันเพิ่มมาเท่าไหร่คุณรู้จะรู้ไหมครับปีที่แล้วปีเดียวเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
หกสิบสามล้านจุดหกสิบสามจุดหกล้านพอร์ตครับนะไอ้ไอ้พอร์ตที่เป็น
โอ้โห
broadband broadband
บอดแบนนะครับครับ
นะครับนี่นะฮะนะครับครับฉะนั้นแล้วเป็นไงมันก็เลย มันก็เลยทำให้จีนเนี่ยเป็นครับมีความพร้อมอย่างมากในแง่ของ telecom infrastructure
อืม
ที่จะเชื่อมตั้งแต่ระบบ ห้าจี ไปถึงระบบ หกจี คำถามมันมีอยู่ว่าที่เราต้องมาช่วยกันคิดคือว่าทำไมจีนจึงรีบเร่งเหลือเกินที่
เออทำไมเร่งตรงนี้เกิน
ที่จะเร่งสร้างไอ้กิจการสาธารณูปโภคพื้นฐานว่าด้วยการสื่อสารนะครับเพราะว่าไอ้ระบบ telecom เนี่ยนะฮะนะมันเป็นระบบของไอ้ infrastructure ของการสื่อสารใช่ไหมครับนะ ก็คือคุณต้องรีบสร้างถนนน่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีถนนแล้วคุณจะเอารถมาวิ่งได้ไหมครับคุณยุครับ
อืม วิ่งไม่ได้อ้าวรถรถพอร์เช่เนี่ยรถ
นะครับ
รถแข่งเนี่ยเออ
นะต่อให้รถยนต์อัตโนมัติด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
และแม้แต่ไอ้ไอ้ไอ้รถยนต์ที่บินได้เนี่ยหรือแม้แต่โดรนเนี่ยมันไม่มีถนนแล้วคุณไอ้โดรนไปยิงรถยนต์รถยนต์บินได้เนี่ยไม่มีถนนนี่คุณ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 ให้มันวิ่งได้ไหมเวลามันจะขึ้นจะลงนี่นะฮะ
อ่าไม่ได้
ใช่ไหมครับเพราะว่าคุณไอ้รถบินได้มันไม่ใช่แค่บินได้อย่างเดียวมันทีมันต้องบินได้ด้วยแล้วก็ขับบนท้องถนนได้ด้วยไงมันต้องเป็นอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้น demand มันถึงจะสูงใช่ไหมนะซึ่งตอนนี้ไอ้ปีปีนี้นะครับสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเสี่ยวเผิงนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์พรีเมียมของรถยนต์ อี วี ของจีนเนี่ยก็จะเข็นเอา Flying Car ออกมาใช้เป็นครั้งแรกในเชิงพาณิชย์ครับนะ
อืม
ใช้อย่างจริงจังเขาเขาดำเนินการในเชิงทดลองมาแล้วหลายปีนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเสี่ยวเผิงรถยนต์เขาจะแพงหน่อยแต่ว่าคุณภาพสูงใช่ไหมฮะนะครับ อ่าแต่เหอเสี่ยวเผิงที่เป็นที่เป็น president ของเขาเนี่ยเขาก็เอามาประกาศเลยว่าต่อไปเนี่ยนะครับเสี่ยวเผิงไม่ได้มีเฉพาะรถยนต์ อี วี ที่เป็นรถยนต์พรีเมียมเท่านั้นนะฮะนะครับอ่าเพราะว่าถ้าพวก บี วาย ดี พวกอะไรต่างๆนี่มันจะเป็นรถยนต์อ่าที่มีทุก segment ของ marketing ใช่ไหมฮะนะอ่าครอบคลุมทุกตลาดใช่ไหมครับแต่ว่าเสี่ยวเผิงเนี่ยเขาจะผลิตของดีของแพงออกมาออกมาขายเป็นเป็นตลาดพรีเมียมแหละและตลาดพรีเมียมของเขาเนี่ยนอกจากจะมีรถยนต์ อี วี มีรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยตัวเองก็คือเป็น autonomous driving เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งมันมีระบบ หกจี เนี่ย autonomous driving ก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพสูงขึ้นใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะมีรถยนต์บินได้ด้วยยิ่งถ้ามันมี
สะดวก
หกจี รถยนต์บินได้เป็นไงครับ
สะดวกเลยล่ะ
ปื้อเลยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่า
ครับ
Space Air Ground and Sea Network โปรแกรมนี่นะฮะหรือว่า หรือว่าเรียกอะไรครับ Satellite Terrestrial นะครับเทคโนโลยีนี่นะครับนะ เป็นสิ่งที่จีนจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับนะเพราะจีนรู้แล้วว่าว่าถ้าเผื่อว่าเข็นพวกนี้ออกมาได้นำหน้าคนอื่นเขาเนี่ยมันก็จะได้เปรียบเพราะว่ามันมีกิจกรรมต่อเนื่องตามมาอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะฮะ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าไอ้เฉพาะรายได้ของจีนที่มาจากไอ้ telecom ของจีนเนี่ย
ตอนนี้
สามสี่ค่ายที่ผมยกยกมาให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เท่าไหร่ครับ
มันมีรายได้ต่อปีนี่นะครับ <laughs> ประมาณเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
เช่นปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านล้านหยวนครับ
โอ้โห
คิดเป็นดอลลาร์ก็ประมาณสักร่วมสอง สองแสนสองสองหมื่นล้านเหรียญสหรัฐ
แสน
เนี่ยเฉพาะนี่รายได้ของไอ้ telecom อย่างเดียวมันเกือบครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศไทยนะเพราะจี
อืม
ดี พี ประเทศไทยก็ประมาณห้าแสนล้านเหรียญต่อปีใช่ไหมครับนะ
ห้าแสน ครับ
และปีที่แล้วมันก็ยังขยายตัวที่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะก็คือไอ้ไอ้ไอ้ telecom ของจีนนี่นะฮะที่นำโดย China Mobile แล้วก็
ครับ
China Telecom China Unicom อย่างที่ผมกล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับนะและข้อสำคัญครับก็คือว่าเลยครับพอคุณมีความพร้อมเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย การเข็นเอาเรื่องของไอ้ generative เอ ไอ ต่างๆออกมาเนี่ยมันจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม โอ้ยิ่งง่ายอยู่เลยฮะ
นะครับเพราะว่าคุณยิ่งมี infrastructure ที่พร้อมมากเท่าไหร่เนี่ยเป็นไงครับ คุณก็จะมีไอ้กิจกรรมต่างๆที่คุณต้องใช้ infrastructure เหล่านี้ ขับเคลื่อนออกมาไม่ขาดสายไงฮะนะครับ
อืม
และยิ่งคุณเชื่อมโยงถึง space ได้ด้วย space ก็คืออวกาศใช่ไหม
ครับ
นะอวกาศเนี่ยมันก็จะใช้ระบบดาวเทียมไงของจีนที่ที่กำลังจะกลายเป็นเจ้าดาวเทียมชาติอีกชาติหนึ่งของโลกนี่นะครับตอนนี้ก็เป็นแล้วใช่ไหมครับนะ
ครับ
นะเป็นไงครับเพราะตอนนี้นาซาเองก็โอ้ตอนนี้นาซาเป็นไงครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับ แรกๆกันไล่คนออกไปเป็นร้อยเป็นพันนะฮะไอ้นาซานี่นะนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องรีบรีบเรียกกลับมาครับก็บอกว่าไอ้ไอ้บุคลากรอย่างนาซามันหายากมากนะครับและถ้าเผื่อคุณไม่ให้ความสำคัญต่อไอ้
ดี อ๋อ
space technology นะครับ เป็นไงครับอเมริกาจะคงความเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกต่อไปได้ไหมครับคุณยุครับ
ไม่ได้ครับ
นะ นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ปรับลดงบประมาณของคุณปรับลดบุคลากรของคุณนะปรับลดหน่วยงานต่างๆของคุณนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในเป้าที่ โดช นะหรือว่า ดี โอ ดี โอ จี อี นะครับอ่า Department of Government Efficiency นะครับตั้งเป้าไว้นะฮะว่าต้องมีการรีดไขมันนะนะครับตามที่อีลอน มัสก์ประกาศไว้แล้วว่าภายในปีครึ่งข้างหน้านี้นะครับจะต้องมีการปรับลดงบประมาณลงมาให้ได้อย่างน้อยหนึ่งล้านล้านเหรียญนะนะครับจากงบประมาณประจำปีประมาณ หกจุดแปด ล้านล้านเหรียญแบบที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เป้าว่าภายในปีครึ่งข้างหน้าก็คือภายในภายในวันชาติของปีหน้านะครับคือวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยคุณต้องทำให้เสร็จทำไมเขาใช้วันชาติเป็นตัวตั้งครับคุณนายกครับ
เออทำไมต้องใช้วันชาติอ่ะ
เพราะหลังจากวันชาติไม่เกินสี่ห้าเดือนมันก็เลือกตั้งกลางเทอมไง
อ๋อครับ
เอ๊ะเห็นเจตนาหรือยังครับนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าคุณทำสำเร็จแล้วทำเข้าหูเข้าตาประชาชนเนี่ยเพราะอะไรครับ คุณไปปรับโครงสร้างระบบราชการซึ่งมันก็มีคนอยู่ในถ้าราชการข้าราชการพลเรือนเนี่ยมีมีกี่คนครับคุณผู้ชมครับในอเมริกาเนี่ย
โอ้โหมีจะกี่กี่กี่
ก็มีสักสองล้านสามแสนคน
ครับ
แต่ว่าไอ้คนมีสิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกามันมันเท่าไหร่ครับ นะนะ ทั้งประเทศเนี่ยมีสามร้อยสี่สิบกว่าล้านคนนะคนที่มีสิทธิ์การเลือกตั้งมันก็มากกว่าครึ่งเลยใช่ไหมครับนะนะเป็นไงครับอ่าคนอายุสิบแปดปีขึ้นไปใช่ไหมครับนะเป็นไงครับแต่คนเหล่านี้ถ้าเผื่อว่า
ครับ ครับ
มันมีเป็นร้อยล้านคนแล้วคุณสามารถปรับโครงสร้างของคนเพียงแค่สองสามล้านคนนี้นะครับแล้วเป็นที่น่าพอใจเป็นที่ยอมรับกันได้ ตอนนี้ที่มัน มีปัญหามากก็เพราะว่าเขาเขาเขารับคุณไม่ได้ไงนะอยู่ดีๆเขามีงานทำมาหากินเมครับตอนนี้นะครับ พนักงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานจบใหม่นี่นะฮะก็คนถือกล่องคนละกล่องแล้วก็น้ำตาไหลพรากเดินทางออกเดินออกมาจากไอ้ออฟฟิศที่ทำงานของตัวเองใช่ไหมซึ่งน่าเห็นใจเป็นอย่างมากใช่ไหมครับนะ
ครับ
นะครับเป็นไงครับฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้เราก็จะเห็นเลยว่าเออเนี่ยอเมริกาเนี่ยนะครับภายในระบบราชการโละคนออก ภายในประเทศโละโละคนให้กลับประเทศนะ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเป็นไงครับนะชาติอื่นๆนะครับตอนนี้กำลังเตรียม ช้อนคนเหล่านี้กันเต็มที่เลย
อ่า <chuckles>
นะครับไอ้ชาติที่จะช้อนอย่างและตอนนี้แม้แต่ไอ้ชาติที่เคยช้อนมากๆอย่างไต้หวันอย่างเกาหลีตอนนี้ก็ช้อนยากแล้วเพราะอะไรครับ
อ๋อ
เพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่าคุณขืนผลิตจากไต้หวันเกาหลีแล้วส่งออกไปอเมริกาถ้ามันจะเก็บภาษีคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ขอโทษ เล่นเออโดน
ใช่ไหมครับฉะนั้นคุณก็ต้องย้ายฐานกลับไปที่อเมริกาแหละใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อคุณย้ายฐานไปกลับไปที่อเมริกาแล้วมันจะใช้คนอะไรมากมากมายมันเชียวยิ่งในยุคของไอ้ generative เอ ไอ นะครับเป็นยุคของไอ้การใช้ไอ้ robot ทั้งหลายนี่นะฮะซึ่งนับวันมันก็จะฉลาดเพิ่มมากขึ้น ทดแทนแรงงานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับแม้แต่แรงงานที่เป็น skilled labor นะครับเป็นไงครับนะ เป็นไงครับมันก็เลยเป็นไงครับมันก็เลยทำให้คน ที่มี ความเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สูงนี่นะฮะอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยมันก็จะว่างงานกันเพิ่มมากขึ้นเยอะไง แล้วเมื่อคุณว่างงานแล้วคุณต้องเลี้ยงตัวเองต้องเลี้ยงครอบครัวเนี่ยคุณจะต้องหาทางออกยังไงครับคุณผู้ชมครับ ไอ้ที่ไหนเขาเลี้ยงคุณได้เขามีงานดีๆให้คุณทำนะครับมีความมั่นคงเนี่ยเขาจะไปไหมครับ
ไป ไปสิครับเมืองจีนนะครับ
นะ เขาอาจจะไม่ไปที่เมืองจีนโดยตรงแต่ว่าเขาจะไปที่ไหนครับคุณครับ
เออ อืม
เขาจะไปฮ่องกงไปมาเก๊าไงเพื่อมันจะเชื่อมไปหาเซินเจิ้นได้ง่ายเขาไม่ต้องอยู่ในเซินเจิ้นไม่ได้อยู่ในเมืองจีนโดยตรงไงอ่าซึ่งหลายคนก็หลายคนก็อาจจะยังยังไม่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 มีความพร้อมใช่ไหมครับนะหรือว่าไม่เคยชินนะครับเขาก็อยู่ในฮ่องกงก่อน
ฮ่องกง มาเก๊าเออฮ่องกง ครับครับ อืม
แต่ฮ่องกงก็จะพังงาดขึ้นมาอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่คงต้องติดตามนะ